สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
เดินทับค่ะ
ฉันสบาย
หรอ
ฉันอยากไปอยู่
สุด
ส่วนนักกันไปนั่นไปนี่เด้อ ส้มนี่
ๆฉันเป็นคุณกับฟิวไปจอยคุณกับฟิวชวนฉันไปกินในสมุนไพร
เอาหน่อย
ไปฟอดีดี
เข้าตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
ธุรกิจคุณกาฟิลแหม
เออ เศรษฐกิจที่ว่าได้เงิน ได้เสียเงิน
ธุรกิจที่บ่ได้เงิน
มีแต่คนส่งเข้ามาเพจเก่า
กระเทยชอบทำ อะไรที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์
แอนเข้าเพจนั้นไม่ได้แอนไม่ได้เป็นแอดมินนะ ทุกคน เดี๋ยวถามน้องก่อนนะคะ แม่อยู่ในสองกลุ่มขอบคุณค่ะแม่เมื่อนี้เหรียญ4 ทุ่มค่ะ แต่งแล้วก็แล้วเนาะ ชอบช่วงทอล์กโชว์ออลิเดย์แบนด์ค่ะปล่อยมุกกันสนุกดี บางวันก็เล่นได้บางวันก็เล่นไม่ได้ค่ะแล้วแต่วันเลย แต่ว่าส่วนมากจะไม่มีนัดกันก่อน เจ้าเห็นบ่
มุกสดค่ะมันจะธรรมชาติค่ะมันจะเลียว
มุกสด เจ้าเห็นบ่เมื่อคืนนี่เขามาขอเพลงหนาไปที่ไหนสำหรับใครที่ชอบดราม่า
ยังไง เออ เออนั่นแหละเลย สำหรับใครที่ชอบนะ
ขออนุญาต ไม่เล่นให้ค่ะ
เออเลย
มันมีคนว้อยหรือเดียอยู่ข้างหน้า
เออ เอา อะไรที่ฉัน สำหรับใครที่ชอบดราม่า
อยู่ในกลุ่มแล้วค่ะ ห้องเขียวก็เป็นตะหนาเขียวแท้
จังหวะ เป็นไง
ท่านนี้โทรหาลูกอยู่ เอาผู้ใดจะไปเซเว่นนี้ต่อ
อะไรก็ อ๋อตอนเลิกกันเนี่ยยาย
เอาบ้านหอดบ่
อันรถติด ติด ติดมาตั้งแต่ของงาน
ฮัลโหล
ตลาดบุรี
ฮัลโหลใครเนี่ยคุยกับแม่หน่อย
ไม่ใช่
ดูกับแม่หน่อย
เออ
ว่าใครปอบอ่ะนะ
ว้า อุ้ยอุ้ยใคร
แม่ เรียกแม่ก่อนแม่ ฟิว อาฟิว
คนนี้ใครเนี่ยเพชรหรือพลอย
คนนี้แพ้
มาแหม
คนนี้ใคร
จ้าเอ๋
เรียกจูนก่อน
ยังตื่นน่ะแล้ว เอาหัวกระตื่นหมอแม่นั่น
พี่ชอน
จูนเรียกจูนก่อน
หนาว
ไว้
จูน
สิมาเตาเนี่ย
เอิญเตาก่อนลูกเอิญเตา
อ้าว
ยังเต่าสิลูก
อยากเบิ่งโอ้
จ้าเอ๋
รถติดอยู่หม่องใด
ก็ทั้งมือนั่นเลยกู
ลุงเต๋า
ก็ฉันไหนนั่นน่ะฟิว
หึ
ไอ้ใช่กูมันติดติด
ที่ใส่ก็หาไม่ละ มา
มีแหนบบ่เส้นนี่
มา
น้องก็โพค่ะแท้ สั่นๆทำผม
ถ้าสาบุรีมาเดี๋ยวมันไม่ได้ร้อน ได้ญาติกันเด้อให้แม่ให้เบิ่งทั้งสองคน เออจับมือข่อยไว้ที่โทรศัพท์ คอย
อ๋อ
เปิด
คิดฮอด
เฮ็ดปากใส่เนี่ย
คิดฮอดบ่
เฮ็ดปากใส่เปิด
ปากหมูทำไง
โอ้ยฟองได้ขี่ไป
ปากหมูทำยังไง บ่คันได้เศร้าอยู่แม่
เอาเลย เราก็ได้เศร้ากัน ไปกินไรมาลูกมา เบิ่งอีหลายจะฟังแม่อีหลายจะฟังแม่
โอ้ผู้ใดขับรถ
ไม่ให้น้องดูด้วยให้น้องดูด้วยให้น้องดูด้วย
หยาด โทรศัพท์กันแล้ว
ได้ได้
เอาน้องมานี่น้องมานี่
โอ้เสียแล้วเสียแล้ว
เสียแล้ว รถไฟอะไรเก็บเดี๋ยวสักเดี๋ยวสัก มา
เอื้อนน่ะยิ้มจวย
เรียกแม่ก่อน
แม่
ปากหมู
ว้ายปากหมูเพื่อนน่ะอันนี้ใครเนี่ยคนนี้ชื่อ
เอาคนนี้ปากหมูด้วยเอา
อันนี้ปากหมูทำไง
คนนี้ปากหมูด้วย
ปากหมู
คนนี้ปากหมู
เอาเคนสัน
ปากหมูทำไงลูก
หมูเคนสัน
ปากหมูไม่ใช่อันนั้นปากกบปากหมู
ปากหมู
นั่น
ทำงี้ทำงี้
แม่ทำ น่า ทำแบบ โอ้ยแยกจอกันแต่เดี๋ยวหนากันนี่อะไรเจ้าเบิ้ง
ว้าย
มาดูด้วยกัน
เพื่อนอ่ะ
โอ้ โอ้จะคน เอออ้ำทำด้วยกันทำด้วยกัน
เอายิ้มหวานทำไงยิ้มหวาน อ่ะแลบลิ้นทำไงแลบลิ้น
แลบลิ้นแลบลิ้น
แลบลิ้นทำไง นั่นน่ะ นี่แขวเกิดเบิร์ดแล้วดิพี่น้อง
พี่หลอกมาแล้ว พี่เกดมาแล้ว
วาย
พี่เกดมาแล้ว
ที่พัทยาเห็นเอาค่ะขอบคุณค่ะ เอาขายบัตรช่วยแม่หน่อย
ขายบัตร ขายบัตรอะไรเอ่ย ขายบัตรอะไรคะ
แม่
ขายบัตรอะไรคะแม่
ขายบัตรวันนี้คอนเสิร์ตอรดีแบนด์ค่ะ
อรดีแบนเย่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 ก่อนลูกเย่ก่อน เย่ก่อน
เย่เย่เออเอาร้องเพลงนี้ก่อนร้องเพลงก่อนแสงจันทร์ฉาย เออเก่งจังเลย
โอ้ ย
สะท้อนใจน้องให้หำให้ เออ อันน้องเพชรร้องเพลงเป็นร้องเพลงหยังเป็นนี่น้องเพชรนี่ เออ <laughs> มักงองงี้หลี
โอ้ย
จะไป
เออใจจอง
ใจจองโอ้เอาแหงแงง แหง
ปวดปวดแงแง แงแงเอาทิศไอทิศโอด แงแง แงน้ำเต้นให้เบิ่งแน่เต้นให้แม่เบิ่งก่อน
แหงงามดิเห็นว่าแหงงามเพิ่นว่า
ขอว่าหลายๆด้วยจ้าว่าพี่แม่ด้วยจ้าพี่แม่จ้า
จ้า สามมือมือว่านมือนี่แล้วก็มืออื่น
บ้า เปล่า
จ้าเขาหลายๆด้วยจ้า
เปล่าของมาซื้อบัตรจ้าซื้อบัตรจ้า99 บาทจ้า
จ้า
99 บาทเท่านั้นค่ะ3 มื้อค่ะ น้องเพชรน้องพลอยจะไปคืนน้องไม่แม่บอก เอาไอ้หลาไปคืนน้อง
อีหลานมาขึ้นบ่
แซง
จั่ว มาขึ้นบ่มือแรงสิไปฮับมาบ่
แรง แรงที่แม่มานอนน้ำมีหลาบ่
มันก็บ่ไกลเด้แม่ มาขึ้นบ่
มือนี่อาจจะไปฉีดยาเด้อ
จ้า
ว้าว
ว้าว
ว้าวว้าว
เอา เอาขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า
จ้า
ว้ายจ้าเจะไหนจังเมื่อยเถอะจ้า
คอย เจ้าจ้างคอยของก็คอยแหละ
เออ ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า
จ้าดังๆจ้ายังคอยปะนั่น
เอา <laughs> จ้า เออ
จ้ายังไง
มาจ้าไปจำยายเถอะ จ้า
แสงจันทร์
ขอเสียง
สะท้อนน้อง
เออพูดนั้นร้องเพลง
ป่าเมืองน้องคาย ไอ้จึงลืมที่พอ รัก
คนโสดเหนื่อยมาก
ที่บอกฟังฟัง พญานาคป่าหัวใจรัก อายซึ่งลืมไหลปล่อยให้แม่เขาฟอดบอกให้น้องรอ
นี่เทปใส่อยู่เด้ อยู่นี่
ออกพรรษา มาพ่อปล่อยให้น้องรอ
จ้า ขอเสียงคนโสดเลยจ้าจ้า
บอกให้น้อง ใน จุ จุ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 
ร้องเพลงได้แล้วตัดชุดด่วนเลย
จุ แต่ โอ้ยไม่
ต้อง
ไม่
แล้ว
ปีได้เป็นปอยมาขึ้นเลยยะ
แสงจันทร์สาดส่อง
เออ
สะท้อนให้น้องให้เขา ให้เอาโจ้เห็น เป่ามือน้องคายอายลืมน้องใด นัดกันปี
วันนะเต้น
นี้ พ่อบุญบังไฟพญานาคฝากหัวใจไว้อายเป็นไรบอกให้น้องบอกออกพรรษาว่ามาพ่อปล่อยให้น้องรอ พอเห็นพ่อ
ไหนเรียกพ่อบอยก่อน
จบแล้ว
เย้
เดี๋ยวพ่อบอยก่อน มาแล้วมาแล้วคนหนึ่งมาแล้วคนหนึ่งมาอีกแล้ว โอ้โห
แมวร้องไงนะแมวอ่ะ
หาตรงมา
เอา
แมวร้องยังไงนะ
แบบนั้น
หมาร้องยังไงหมา
<laughs>
บ๊ายบายบ่
อืม
เอ้ยทำไมจะไปกันนี้
น้องน้อง
บ๊ายบา
บายบาย
ย
ครับรู้ สับสนมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวคนหนึ่งบายบายคนหนึ่ง
ใครขับรถอาร์ตเหรอ ใครขับรถ
จูนไหนๆพี่จูนนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ เข้าปาก สวัสดีค่ะ
เรียกจูนก่อน
งงเรียกไผ่วะ สวัสดีค่ะ
เอิ้นเต๋าก่อนลูก
เอ้ยเต๋ากันนะ เต๋า
เต๋า <laughs> เต๋าปะนะ
จูนว่าเอิญแล้วเต๋าเต๋า
เรียกเต๋า
<laughs> วาย วายเต๋าปะนะ
สงสัยต้องซื้อเต่าแล้วล่ะซื้อจูนหลานเอิญ อีหลี
โอ้ยเต๋าเต๋าปะนะ
เต๋า เต๋า
เต๋าเต๋า
เลิศ
ไปโอ้ยมันก็หายตัวเบิ้งเบิ้งเดี๋ยว
โอ้ยเจ็บเจ็บอันนี้เจ็บ
อยู่ไหนนี่
อันเมื่อกี้ ล็อกเมื่อกี้เลยอันสุดท้ายแมน
นี่ล็อกนี่ล็อกนี่
แม่
เอา bye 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 ก่อน
บ๊ายบาย
bye
เอ้ยจุบน้ำ
bye จุ๊บจุ๊บสู้ๆนะ
ชิว
เลยจ้าแล้วก็บ๊ายบายแล้วก็ส่งจูบ อย่างเงี้ย
bye bye
ถังขยะที่ใส่
หมอจะไปฉีดยาพรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้หนูจะไปฉีดยา
อ้าว
เพื่อนน่ะ
ฟ้องแม่ว่า
โอ้อีหล่าจะไปหาหมอบ่ย่านบ่ย่านบ่
จะไม่ร้องจะไม่ร้อง
สู้คุณยาย
โอ้ยยาย
bye bye ตีลังกาเสยมาหันมุเจ้าเห็นบ่
มันจะอะไรพิเศษ
กระจกบานใหญ่มากคุณเต๋า
โอ้ยแก้วเรียบติดแก้วโอ้ย
ออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ เอา
ก็ติดแบบนี้ว่ะ
เต้า เต้าไปหับมามืออื่นก็สิได้ขึ้นเวทีได้แต่ว่ากันเลยโตนนางอยู่นางก็ไปออนทัวร์หลายมื้อ
อื่นไปหาหมอน้ำมันอะไร
แมน มันต้องใส่ hairpiece ผมจริงนะคะนี่ เห็นไหมเป็น hair หัวเจ้าสาดินี่
คิดฮอดคุณอันนั้นไหม
สัมพอมันรีดไง
คุณกาฟิลออสเซียค่ะ
อะไรนะครับ
คิดถึงคุณกาฟิลออสเซีย
อันนี้ทรงอะไรเนี่ย
อันนี้ชื่อทรงอะไรครับคุณกาฟิล
บอทรงเจ้าหรือไหม
เหนือ
ทรงอันนี้อั
จุก ไอ้จุก
นนี้ไหม ยังก่อขี้โปนไหมยาย
หมูเด้งบอก
หมูเด้ง
แต่รวบ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เหมือนที่เราถ่าย MV อันชุดดำแล้วปากแดงล่าสุดนะก็สวย
เออนั่น
น้องเด้งเด้งเด้ง
เอียนในเกียนยังไงเนาะโดนอีเกอร์
อืม แต่ว่าต้องทำจุกให้มันสวยๆนะยาย
แม่นผมมันต้องอันนี้เนาะมันต้องแบบ อันนี้กัน หรือตรงไหนดีวะเขาตรงกลาง
ผู้ผมหลายนี่เนาะแต่ว่าทำพรุ่งนี้ทำเป็นแบบ เหมือนทรงที่ฉันนั่นทำหมอลำไอดอลแหม feel เนาะ
เออ
อืม
เออ
น้องมันเปรี้ยวเนาะ
มัน มันม้วนฟูๆแล้วก็แบบ
อุ้ยยายอย่าเพิ่ง spoil สิคะ
เอา
นี่เจ้าสิหู ถึงความลับ
เพิ่นหูมันเหรอไหม
ไปแล้วนะคะเจอกันที่งานค่ะ
ได้เลยค่ะ